สวัสดีค่ะ วันนี้มีเมนูเล็กๆน้อยๆมาฝากนะคะ วันนี้ไข่ดาวค่ะ ไข่ดาวทอดกรอบนะคะ แล้วเราก็มาทำน้ำยำค่ะ น้ำยำของเราก็มีน้ำปลามะนาว น้ำตาล แล้วก็พริกขี้หนูมะเขือเทศ หอมหัวใหญ่ แต่เราแถมด้วยปลาทูน่านะคะ เราทำปลาทูน่าเป็นน้ำยำมาราดกับไข่ดาวนะคะ หน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ หอมหัวใหญ่มะเขือเทศปลาทูน่า แล้วก็มีเห็ดด้วยนะคะ มาราดบนไข่ดาวค่ะ มีผักสลัดแก้ม รสชาติ เปรี้ยวหวานเค็มกลมกล่อมสามรสนะคะ หรือจะเรียกว่ายำไข่ดาวปลาทูน่า แถมได้เห็ดมะเขือเทศ หอมหัวใหญ่พริกขี้หนูซอยนะคะ เมนูต่อไปคือกุยช่ายค่ะ กุยช่ายเราได้กุยช่ายมาจากบ้านเพื่อน เราก็นำมาทำขนมกุยช่ายนะคะ ก็มีส่วนผสมแป้งมัน แป้งข้าวเจ้านะคะ กุยช่ายก็ล้างหั่นให้สะอาดคั้นให้ให้นิ่ม แล้วก็เอากุยช่ายใส่น้ำตาลใส่เกลือหน่อยค่ะ จะใส่พริกไทยด้วยก็ได้นะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันจนกุยช่ายนิ่ม แล้วก็คั้นน้ำ แยกน้ำออกไว้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาแป้งมันแป้งข้าวเจ้า แล้วก็น้ำที่เราคั้นจากใบกุยช่ายที่เหลือนะคะ ผสมน้ำเย็นคลุกเคล้าให้เข้ากัน คลุกเคล้าให้เข้ากันดีแล้ว ก็เอาน้ำอุ่นน้ำร้อนเลยค่ะใส่ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ก็ใส่น้ำตาลในแป้งใส่เกลือในแป้งด้วยนะคะ คลุกเคล้าเข้ากันเสร็จแล้วก็เอากุยช่ายมาผสม คลุกเคล้ากับแป้งให้เข้ากัน แล้วก็เอาไปนึ่งประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ หลังจากนั้นเราก็เอาน้ำจิ้มโดยทำซีอิ๊วหวาน น้ำส้ม แล้วก็พริกขี้หนูซอยนะคะ ชิมรสตามชอบใจ ให้มีหวาน มีเค็ม แต่เกลือหน่อย มีเค็ม แล้วก็มีเปรี้ยว ก็มาทานกับขนมกุ้ยช่ายของเรา หวังว่าเพื่อนๆคงอิ่มอร่อยกับเมนูไข่ดาวยำ แล้วก็ขนมกุ้ยช่าย ของเรานะคะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุข สนุกกับการรับประทานอาหารสองเมนูนี้ของเรานะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ